พากันเริ่มนั่งแล้วค่ะ บ่ไหวแล้ว
ออกมาขึ้นมา
ถึงแล้วเหรอยาย เจอแล้วเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาจะโดยดี
รูขนาดนี้อ่ะ
นะเห็นไหมอาปากอยู่อึ้งบึง
อ่ะ อ้าปากอยู่เหรอ
อ่ะอ่ะเกาะแน่นๆดิ
อ้าวอ้าว เกาะ เกาะ หนีบ หนีบไม้ออกมา หนีบ หนีบ อ่า หนีบยัง
เออเออหลุด
รูนี้เพียงฝันขุดแล้ว ไม่ไหว ยายขุดต่อ ยายเจอ แรงยายดี
อึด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 เนี่ย
อย่าดูถูกคนแก่เชียว
อยากหาตะหน่อยนะมาคุกคุก
อ่ะ หนีบ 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 หนีบออกมา
นีบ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 
ผู้หนีบอีปี้ อีปี้ อีปี้เจ็บหลาย
ฉลาดไม่ยอมหนีบอีก
แน่ พอเอาไม้ลงให้หนีบไม่หนีบเลย
นี่นี่นี่
หรือมันติดดินยาย
ติดติดแล้วมันดึงมัน อึดอึด ในว่าไม้เคลียร์เมื่อกี้ได้เอามา
เอาอะไรเขี่ย
ไม้ที่มันมีไอ้ เงียง อืม อืม อึดอึดเนี่ย
มันก็พยายามจะหนีบไม้ พอเราจะดึงออกมันก็หลุด
ขึ้นขึ้นขึ้น
ยายยังตาดีนะมองเห็นหนูมองไม่ค่อยเห็น
ขึ้น
ขนาดใส่แว่นตามองไม่เห็น
ขึ้น ขึ้น โอ้ยหมดกัดคอก็มีนู่นตกไปอีกละ หมดจะหมดกัดคอ
มดนี่ก็ปังเว้นดีคัก
เออ
โอ้
เอาเนี่ย
มื้อรุ่นต้องหาบ่วงออกมานำ บ่วงอัน อันไม้เล็กที่เป็นบ่วงๆ
มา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 เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
หมดละหมดละหมดละ
เฮ้ย
ได้แล้วอืม
เฮ้ ยได้แล้ว
ตัวแม่พร้อม
ตัวนี้สองอืม ได้แล้วถึงว่านี่
อืม
ไอ้นี่มันจะขึ้นไหม ขึ้นอีก
อืม
ตัวละ
ได้แล้วหลายตัวแล้วค่ะ ฝีมือคุณยายทั้งนั้นเลย เพียงฝันให้กำลังใจค่ะ บ่มีแรงขุด <laughs> โอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเขาเจ้าคือสิบ่ได้ดอกเด้อนี่ บ่มีแรงขุดฮอดกะปู คุณยายยังสู้ต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ
บันหูยก
นี่ อันนี้ยายบันค่ะ เออ นั่งแล้ว พากันนั่งแล้ว
เบิ่งดูว่ะยังบ่ทันเกิดถึงมันดู
เออ เออ เลิกกะด้อ
อ๋อ จ้ะ
ยาย ยายบันได้จะสิบตัวแล้ว ยายบันได้จะสิบตัวแล้ว
ได้ได้กี่ตัว
หก
ฮะ อยู่ไสล่ะ
อืม เดี๋ยว เจ้าอย่าปล่อยมัน ต้องเอาให้ได้
บ่ทันเห็นโตมันเลย
นั่งแล้วค่ะ เบิ่ง อืม
อ้าย
นั่งเหยียดขา ขุดปูละ หันข้างใส่
เออก็นอนอยู่
จักหน่อยก็นอนขุดคือว่า
ดินมันแข็งดินมันเปียก
ดินมันเปียกมันแฉะแล้วมันก็ลงได้ง่าย แต่ถ้าแม่นทาง
มันเอาขึ้นมายากอยู่ดิ
เออ เจ้าก็เฮ็ดรูมันน้อยโพดหม้องหั้น ถ้าแม่นบ้านข้อยเป็นดินทราย ดินทรายปนหินน่ะมันจะออกเร็ว มันจะบ่ลึก
พี่กายบ่เลิกปานนี้เด้
อืม ปีกายเจ้าก็มาขุดบ่ อยู่หม้องหั้น นี่ค่ะ ผลงาน โอ้ ได้สิบตัวแล้วตัวนี้ สิบเอ็ดตัวแล้วก็ตัวน้อยน้อย
น้อย
ตัวน้อยน้อยมันมาจั่งใดล่ะนี่
อยู่ในหูคือกัน
อ๋อ เป็นลูกมัน
หูตื้นๆ
ถ้ามันตื้นตื้นก็เป็นตามันอยู่เนาะ ข้อยล้าหลาย
โอ้ย
อยู่มุมที่เจ้าขุดนั่นมันหลายรูคือหยังเดะ
ไหนมุมนั่นน่ะ
เป็นสิบรูเลยอยู่นั่น
ว่า
ยายเพิ่นบ่ออกจากหม้องหั้นเดะนั่น แต่ว่ามันหั้งเลิก แต่ว่ามันได้มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ บ่มีตัวน้อยน้อย มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่
มันบ่มีเด้นี่ขุดไปแล้วนี่ บ่เห็นตัวปูเลยนี่
แล้วก็ถมไว้ให้นำ
ผมให้เพิ่นก่อนนะ
ขุด ขุดแล้วก็ถมดินไว้ให้เพิ่นคือเก่า อุดรูไว้
เออ
เออ คนรู้ผู้ดีคัก อืม ถมหิน ถมดินคืน คันซั้นคันคะนาเขาเจ้าสิเป็น เป็นรู <laughs> ได้บ่ล่ะ ตีคว่ำตีหงายนี่ ไสดู เปิด ตัวใหญ่เติบ โข่งก็ใหญ่ เออ
ผมให้เพิ่นก่อน
อืม ว่าบ่มีโตว่าซั้น ก็ได้คือเก่า เอ้า ขุดเอาดินคืนให้เขาเจ้า
เราต้องมีมารยาทเราเป็นคนไทย
เราเป็นคนไทยเรามีมารยาท
มารยาทดี
มาหาอยู่หากินถิ่นเพิ่น
อืมเป็นแบบนี้
เราก็ต้องบ่ลืม อ้าว ทุกคนครับ กลับคืน ขุดออกแล้วก็ขุดกลับคืนครับผม
โอ้ย
นี่อีกรูหนึ่งว่าซั้น ข้อยบ่ได้กินดอกเด้อ ข้อย
นี่เด้
แนมบ่เห็นหุ่งรูปู
อยู่เตี้ย
อืม อืม
บ่ได้จักโตแล้วบ่ปากบ่ติง
อ๋อ ได้บ่ทันได้พอสิบตัวดอก
แล้วได้ตัวใหญ่เห็นบ่
อืม เจ้า เจ้าได้หลายกว่าเลา
ปกติข่อยสู้เราบ่ได้เด้
อืม
เด้เตี้ย
เพราะเลาเจอตั้งแต่ อั่น รูเลิกเลิก
อืมข้อยก็เจอรถคือกัน
รูหนึ่งใช้เวลาโดนของเลา
เออเบิดแฮงแล้ว
<laughs>
มันเริ่มแตกแล้ว <laughs>
เอ้า เจ้าเบิ่งมือข้อยนี่
เอ้ยถือหยัง
อั่น หนา เอ๊ย
อืม
ตอไม้ ขุดไปขุดมาก็พ้อรูไปเรื่อยเนาะ
เด้อบัด เบิ่งท่าทาง
เจอแล้วค่ะหนึ่งตัว พี่น้องเอ๋ยทำตาปิ๊บๆอยู่ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวเราก็จะจะล่วง ลุกไม่ขึ้น นี่ ออกมาออกมา ออกมาซะดีๆได้แล้ว ได้แล้วค่ะได้แล้ว ฝีมือ ได้สองตัวแล้วนะขุดได้สองตัวแล้ว เราก็จะ โยนเข้าไปเลย ในถัง เออขอให้รูตื้นๆแบบนี้อีกสักรูเถอะนะ อันนี้จะตื้นไหม